สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ครับเดินตรงไปด้านหน้านี่ก็ จะไปยังจุดท่องเที่ยวสองแห่งใหญ่ๆที่อยู่บริเวณป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซก็คือในส่วนของทางรถไฟสายมรณะแล้วก็ในส่วนของถ้ำกระแซนะฮะ แล้วก็ถ้าเดินออกไปทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของพวกบรรดา ร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้านะครับมีอยู่มากมายหลายร้านเลยนะครับเนี่ยฮะ เดินไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ได้ครับจะพบเห็นพวกบรรดา ร้านค้าต่างๆเนี่ยมาขายกันเพียบเลยครับส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นร้านค้าเพื่อ ขายสินค้าให้กับพวกบรรดานักท่องเที่ยวครับที่มาเที่ยวชมบริเวณจุดของถ้ำกระแซตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเดินพาสำรวจบรรยากาศของบริเวณป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์นะฮะวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันพอสมควรนะครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตที่บรรดานักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมกันนะฮะ นี่ก็เป็นป้ายด้านหน้านะครับเขียนว่าถ้ำกระแซนะครับภาษาอังกฤษก็คือกระแสก็คือ ถ้ำกระแซตรงตัวเลยนะครับ ไม่มีคำว่าเคฟนะฮะ นะครับแล้วก็จุดของศาลาที่นั่งพักของผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะสร้างขึ้นมา ไม่นานไม่กี่ปีนะครับก็สภาพนี่ยังดูมั่นคงแข็งแรงดีนะครับ ตรงด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของตารางเดินรถนะครับสำหรับพวกรถไฟที่จะมาจอดที่ป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซนะฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นขาไป ก็จะเป็นในส่วนของขาที่จะกลับเข้าสู่กรุงเทพนะครับ นะครับขบวน สี่แปดหก สองห้าแปด สองหกศูนย์ นะครับ ขบวนต่อไปที่จะมาเข้าจอดนะก็คือในส่วนของขบวนสองห้าแปดนะฮะ ขบวนจากสถานีน้ำตกไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางคือสถานีธนบุรีในเขตบางกอกน้อยของกทมนะครับ จะมาถึงที่ป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซเนี่ย ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับเนี่ยครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนาทีประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นเที่ยวที่จะไปน้ำตกนะครับ ขบวนล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาจอดนะก็คือขบวนธรรมดาสองห้าเจ็ดนะครับจากสถานีธนบุรีไปที่สถานีน้ำตก จะมาถึงที่สถานีป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซตรงนี้เนี่ยก็เวลาประมาณก่อนเที่ยงนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นะฮะ เนี่ยครับก็จะสังเกตครับมีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านค้ามากมายนะครับ ที่หยุดรถถ้ำกระแซ นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นลุ่มสุ่มนะครับแล้วก็ สถานีถัดไปเนี่ยจะเป็นสถานีวังโพนะครับ ส่วนสถานีปลายทางใน เส้นทางรถไฟสายน้ำตกเนี่ยก็คือสถานีน้ำตกนะครับที่อยู่แถวแถวน้ำตกไทรโยคนะฮะ ของสินค้าต่างตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยจะมีเยอะสุดเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะมีการสกรีนนะเขียนว่ากาญจนบุรีนะ แล้วก็จะมีพวกไอศครีมนะครับของหวานเครื่องดื่มต่างๆ นะครับจุดบริเวณด้านหน้านี่จะเป็นในส่วนของ สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะก็คือในส่วนของถ้ำกระแซแล้วก็ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสองแห่งใหญ่ๆนะครับที่อยู่บริเวณป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซนะฮะ ตรงนี้ก็ยังมีศาลาที่นั่งพักของผู้โดยสารนะครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยบรรยากาศจะค่อนข้างคึกคักนะครับ เต็มไปด้วยทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ เนี่ยครับบริเวณของทางรถไฟนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็คนจะมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลยครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลกเลยนะครับ นะครับบริเวณไกลๆที่ผมชี้นะครับจะเป็นในส่วนของทางรถไฟสายมรณะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญแล้วก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ด้านตรงนี้เนี่ยที่เห็นเป็นแม่น้ำก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ นะครับบรรยากาศในช่วงเวลา บ่ายโมงนะครับ อยู่ขนานกับทางด้านของถ้ำกระแซครับในส่วนของแม่น้ำแควน้อย ก็มองไปแล้วนี่ก็ค่อนข้างจะดู เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสบายตานะครับสำหรับในส่วนของแม่น้ำแควน้อยตรงนี้นะ แล้วก็มีบริการแพริมน้ำด้วยนะครับด้านตรงนี้นะ ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งชมบรรยากาศแบบสบายๆบริเวณริมแม่น้ำแควน้อยนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นป้ายหยุดรถไฟถึงแม้ว่าจะไม่มีสถานะเป็นสถานีรถไฟนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะ นิยมในการมาท่องเที่ยวเพราะว่าอยู่ใกล้กับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทั้งสองแห่งครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถ้ำกระแซและก็ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ก็ในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างคึกคักมากครับ ทั้งวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์รวมไปถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับก็คือเสาร์อาทิตย์รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ก็ใครมาเที่ยวนี่ก็ต้องมาเที่ยวชมกับจุดของถ้ำกระแซและก็ทางรถไฟสายมรณะนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแซครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคของจังหวัดกาญจนบุรีก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ